สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเกมจิกซอว์นะครับ ด้วยโปรแกรม microsoft powerpoint สองพันสิบสาม เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ผมจะใช้รูปนี้เป็นจิกซอว์ของเรานะครับ จากนั้นเราจะมาสร้างตัวจิกซอว์ตัวแรกของเรานะครับ ก่อนอื่นให้คลิกพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จากนั้นให้ไม่ต้องลากออกมานะครับ คลิกลงไปลงตรงๆเลยนะครับ อ่า มันจะมีขนาดที่เท่ากันเนาะ จากนั้นเราก็กดชิปนะครับ เพื่อที่ขยาย อ่า จะสังเกตเห็นได้ว่าขยายความสูงแล้วก็ความกว้างของพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนะ จากนั้นเรามาเลือกรูปภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องเอาใหญ่มากนะครับ อ่า เอาแค่นี้ก็ได้ จากนั้นเลือกวงกลม เพื่อที่จะทำหัวของมันนะครับ โอเค อ่า คลิกทั้งสองรูปภาพนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปเล็กแล้วก็วงกลมนะ มาที่ภาษารูปร่าง Union อ่า เราจะได้ส่วนหัวแล้วนะครับ จากนั้นให้เรา copy อีกหนึ่งรูป นี่ ผมจะใส่สีเพื่อให้ความแตกต่างนะครับ อ่ะ จากนั้นให้เลือกทั้งหมดเนาะ ทั้งสามรูปเลย กด Ctrl ค้างไว้นะครับ ดึงลงมาด้านล่าง อ่านำไอ้ส่วนหัวสีม่วงนะครับ ให้มาชิดๆกับขอบนะครับ จะอยู่สังเกตเห็นว่าเส้นตรงนี้นะครับ จัดแนวให้อยู่ตรงกลางนะครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ยูเนียนอีกรอบนึง อ่า จากนั้นให้เรามาเลือกที่หัวสีแดง จะให้อยู่ตรงกลางๆ โอเค ให้เราคลิกพื้นที่สี่เหลี่ยมสีม่วงก่อนนะครับ จากนั้นให้เรามาคลิกตัวสีแดง เสร็จแล้วมาประสานรูปร่าง แล้วก็รวมรูปร่างกันนะครับ นี่เราจะได้จิ๊กซอว์หนึ่ง หนึ่งตัวออกมาแล้ว คือส่วนตรงมุมนี่เอง อ่า โอเค จากนั้นให้เรามาทำทั้งสี่มุมเลยเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมหมุนเอง ตัวจะหมุนออกไป เดี๋ยวก่อนนะครับขอโทษนะครับเดี๋ยวผมทำใหม่นะ อ่า โอเค จากนั้นเราจะมาทำส่วนของตรงกลางกันนะครับตรงด้านข้างก่อนเนาะ ด้านข้างก็จะเป็น แบบนี้ อย่าลืมว่าต้องจัดให้ตรงกับชิดกับขอบนะครับ อ๋อ ตรงกลาง ส่วนหัวก็จะมาตรงนี้ คลิกที่รูปภาพสี่เหลี่ยมสีฟ้านะครับ จากนั้นเราจะทำตัวไหนก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นทำตัวสีม่วงก่อน อ่า มาที่รูปแบบแล้วก็ภาษารูปร่างนะครับ อย่าลืมว่าตัวที่อยู่ด้านในสีฟ้านี่เราจะมาที่รวมนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยครับขอบคือ มันอยู่ด้านในเกินไปนะครับ เราควรจะต้องมาให้ชิดอย่างนี้ครับจะมีเส้นปะอยู่ที่แนวตั้งเนาะ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ห้ามลืมว่าคลิกสีฟ้าก่อนนะครับ อ่าโอเค ต่อมาเรามาทำสีแดงกันนะครับ สีแดงอยู่ข้างนอกนี่ให้เป็นยูเนียนนะครับ อ่า เอามีอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าจะเราจะมาทำปุ่มด้านล่าง สีม่วงก็ได้ อ่าโอเค อ่ายูเนียน เดี๋ยวลองไปใส่ดูนะครับ ขนาดไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนเพื่อให้ความแตกต่าง สีเหลืองก็ได้อ่ะ อ่ะโอเค อ่า เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเราเอาตัวนี้ทำอะไรก็ได้เนาะ แต่หัวมันจะต้องมาอยู่ด้านในทั้งหมดนะครับ หมุนหมุนก่อน หมุนนี่หนึ่งครั้ง หมุนนี่หนึ่งครั้ง โอเค จากนั้นจับไปใส่ตรงนี้เลยนะครับ จัดแนว ตรงกลาง จัดแนวให้อยู่ตรงกลาง อ่า อ่า โอเค จัดแนวให้อยู่ตรงกลาง อ่า โอเค จากนั้นเราไปรวมรูปร่างครับ อ่า อย่าลืมคลิกนะครับ คลิกตัวสีฟ้าก่อนนะครับ อ่า เห็นไหม ตัวด้านบนยังไม่ได้เลย อยู่ตรงกลาง โอเค อ่ะ ให้ไปอยู่ด้านบนสุด ห้าสุด โอเค เราก็จะได้ภาพจิ๊กซอว์นะครับ จากนั้นเห็นไหมครับ มันจะมีหางของปลากัดเนาะ ที่ออกจากส่วนจิ๊กซอว์นะครับ เราก็ อ่าโอเค ขยับมาตรงนี้นิดนึงก็ได้ นี่ <coughs> ต่อมานะครับ ให้เรามาคลิกที่รูปภาพของปลากัดในหนึ่งรูปเนาะ หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ขอโทษนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเรามาคลิกตัวจิ๊กซอว์อีกหนึ่งครั้งครับ ตัวแรกเนาะ เรากด control ค้างไว้นะครับ ลากมา นี่ จากนั้น ให้เราไปที่ รูปแบบด้านหน้านะครับ ภาษารูปร่าง intersect ครับ อ่ะ โอเค เราได้มาแล้วหนึ่งรูปเนาะ จากนั้นเราไปทำรูปที่สองทำเหมือนกันเลยนะครับ คลิกที่รูปปลากัดตัวใหญ่ก่อนนะครับ คลิกเลือกตัวที่สองเนาะ อ่ะ แบบนี้ intersect ครับ อ่า จะสังเกตได้ว่าจะได้เห็นภาพปลากัดมาแล้วนะครับ กด control ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากออกมานะครับ ภาษารูปร่างแล้วก็ intersect อ่า ดึงลงมา อ่า ตัวสุดท้ายนี่เราไม่ต้องลากก็ได้นะครับ อ่า ตัวนี้เลย ตัวสุดท้ายเนาะ อ่า โอ้ รูปแบบ ตัวต้นแบบของเราหายไปเอามาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ได้แล้วอ่ะ ประมาณนี้นึงนี่ โอเค เราจะได้แล้วนะครับ รูปแบบของจิ๊กซอว์ อ่าโอเค นี่คือรูปแบบของจิกซอว์นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ กรอบเนาะ ของไอ้ตัวเนี้ย ใช้สีอะไรดี สีขาวไหม อ่า จะเห็นได้ชัดว่าเป็นจิกซอว์นะครับ